สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวนะครับ เมื่อวานนี้นะครับไพรวัลย์วรรณบุตรหรือว่าอดีตพระมหาไพรวัลย์นะครับ มีการโพสต์ภาพลงในเพจไพรวัลย์วรรณบุตรหรือว่าเพจ Facebook ส่วนตัวของแกนะครับ ภาพนี้เนี่ยกำลังก้มกราบรูปปั้นนะครับของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักร พร้อมกับข้อความแคปชั่นบน Facebook นะครับว่า LongLiveTheQueen #ขอพระราชินีทรงพระเจริญ นะครับจากนั้นเนี่ยทิดไพรวัลย์ก็มีการคอมเมนต์เพิ่มเติมในโพสต์ดังกล่าวนะครับว่า สหราชอาณาจักรมีกฎหมายห้ามกราบเหรอ ฉันจะกราบไหว้เทิดทูนใคร พวกเธอมาเดือดร้อนอะไรกัน พระจะลงโทษอย่างหนักนะ ทัพพีจะร่วง ใครความคิดชั่ว พระท่านย่อมรู้ พระดูอยู่นะ นี่นะครับเป็นคอมเมนต์จากคุณไพรวัลย์นะครับ ที่คอมเมนต์เพิ่มเติมจากโพสต์ที่มีการโพสต์รูปกราบสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักร นะครับนี่ครับปรากฏว่าดราม่าบังเกิดขึ้นทันทีครับนะครับมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น คอมเมนต์ที่ ลักษณะที่ในแนวเสียดสีตลกขบขันนะครับ แล้วก็ บางคอมเมนต์เนี่ยก็มีถ้อยคำที่ไม่ค่อยจะเหมาะสมนะครับ มีคอมเมนต์คนหนึ่งครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับบอกว่าขออนุญาตจากใจ อย่าได้ต่อว่ากันอยากจะถามว่าคุณไพรวัลย์เนี่ยต้องการจะสื่ออะไร ถ้าสื่อในทางที่ดีที่ตามที่พิมพ์เนี่ยคุณไพรวัลย์ต้องอ่านคอมเมนต์ด้วยนะคอมเมนต์ที่ออกมามันดีตามภาพไหมบางคนพิมพ์กระแนะกระแหนในทางที่ไม่ดี ซึ่งเจตนาเราไม่ทราบว่าคุณไพรวัลย์เนี่ยต้องการกราบหุ่นปั้นจากใจ หรือทำกราบเพื่ออะไร แต่คุณเป็นบุคคลสาธารณะมันมีมุมมองที่ไม่ดีสะท้อนอยู่ใต้คอมเมนต์ภาพนี้เยอะ ปรากฏว่าแน่นอนครับ คุณไพรวัลย์แกเป็นคนชอบตอบคอมเมนต์อยู่แล้ว เข้ามาตอบกลับทันทีครับ ต้องการจะบอกว่าใครที่คิดในทางไม่ดีอย่าใจต่ำอย่ามโน อย่าเชื่อมโยงไปเรื่อย อย่าคลั่ง อย่าบ้าครับ ผมจะกราบไหว้ใครมันเรื่องของผม วงเล็บถึงต่อให้ต้องการล้อเลียนก็เรื่องของผม เพราะที่อังกฤษซึ่งเป็นประเทศที่เจริญแล้ว การล้อเลียนกษัตริย์เป็นเรื่องปกติมาก แต่ถ้าจะให้พูดแบบซีเรียสผมเทิดทูนและศรัทธาควีนพระองค์นี้ ในฐานะแบบอย่างของกษัตริย์ ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยที่สง่างามครับ พอใจไหมครับ ประเทศจะเจริญเพราะคนไม่เอาความรักความศรัทธาของตัวเอง มาไล่ตรวจจับทำร้ายคนอื่นตลอดจน ถึงรู้จักเคารพพื้นที่ของคนอื่นครับ นี่นะครับเข้ามาตอบคอมเมนต์อย่างดุเดือด ทิ้งท้ายอีกครับ ประเทศจะเจริญ เพราะคนไม่สอดเสลอคิดแทนคนอื่นว่าอะไรเหมาะหรือไม่เหมาะสม นี่ครับโอ้โหภาพเดียวสถานสะเทือนโซเชียลกันเลยครับนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในคอมเมนต์เนี่ยบางส่วนก็เข้ามาไม่ค่อยพอใจคอมเมนต์บางส่วนที่เข้ามากระแนะกระแหนเสียดสีใช้ถ้อยคำที่ไม่ค่อยจะเหมาะสมนะครับคุณไพรวัลย์ก็บอกว่า รูปนี้เนี่ย มันเป็นรูปเฉยๆนะครับก็ออกมาโต้ตอบคนที่เข้ามาดราม่าบอกว่าจะกราบใครก็เป็นเรื่องของเขานะครับแล้วก็อย่ามาบอกว่าอย่ามาชี้อย่ามาบอกว่ามันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ก็เป็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อวานนี้ในคอมเมนต์ในโพสต์ของคุณไพรวัลย์วรรณบุตรอย่างหนักเหมือนกันครับข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ